คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือดูหมิ่นบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้ได้รับความเสียหาย ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอขอบคุณข้อมูลและรายละเอียดจากเว็บไซต์ อลิซาเบธ บาโทรีเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม คริสตศักราช 1560 ในเมืองยีบาโต ประเทศฮังการี และเป็นคนในตระกูลลาบาโทรี ตระกูลที่เก่าแก่ร่ำรวย มีอำนาจ และปกครองแคว้นทรานซิลเวเนียมาหลายต่อหลายยุคสมัย เป็นธรรมดาของตระกูลเก่าแก่ที่มีการแต่งงานกันเองในหมู่ญาติ เพื่อรักษาทรัพย์สมบัติและอำนาจเอาไว้ ทำให้ผู้สืบสายเลือดตระกูลนี้จำนวนมาก มีอาการบกพร่องทางจิตอันเนื่องมาจากลักษณะทางพันธุกรรม หนึ่งในนั้นก็คืออลิซาเบธ บาโทรี เธอมักมีอาการป่วยเป็นโรคปวดหัวเรื้อรังตลอดชีวิตของเธอ และรุนแรงถึงขั้นกัดเนื้อไหล่ของสาวใช้หลุดออก และมักทรมานสาวใช้เพื่อให้เสียงร้องเหล่านั้นเป็นยาระงับอาการของเธอ ปีคริสตศักราช 1575 ขณะที่อลิซาเบธอายุ 15 ปี เธอได้แต่งงานกับท่านเคานต์ฟีเรนซ์ นาดาสดี ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่อายุมากกว่า 11 ปี ทั้งสองย้ายไปอยู่ที่ปราสาทเซติสในสโลวาเกีย แต่ฟีเรนซ์มักจะออกไปรบตามที่ต่างๆ ไม่ค่อยอยู่ติดปราสาท ปีคริสตศักราช 1600 อลิซาเบธอายุ 40 ปี ฟีเรนซ์เสียชีวิตไปด้วยอายุ 51 ปี ทิ้งสมบัติและอำนาจทุกอย่างเอาไว้ และเรื่องราวความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการรักษาความงามก็เกิดขึ้น และนำมาซึ่งเรื่องราวสุดสยอง วันหนึ่งขณะที่สาวใช้กำลังสางผมให้กับอลิซาเบธ แต่ดันออกแรงมากไป จึงทำให้ผมหลุดติดหวีมาหลายเส้น อลิซาเบธระเบิดอารมณ์ ใช้เชิงเทียนทำลายสาวใช้จนเลือดอาบมือ และพบว่ามีเลือดที่ถูกผิวหนังส่วนนั้นกลับดูเต่งตึง มีน้ำมีนวลขึ้น เลือดของเด็กสาวนี้เองที่เป็นยาอายุวัฒนะที่ได้ผลชะงักที่สุด ด้วยเหตุนี้โศกนาฏกรรมการฆ่าสังหารเด็กสาวกว่า 650 คน เพื่อความสวยตลอดกาลจึงเริ่มขึ้น หลังจากนั้นเริ่มมีข่าวลือ หลายปีเกี่ยวกับเด็กหญิงชาวไร่ชาวนาหายไปในเขตการปกครอง จนกษัตริย์แมทเทียที่สองต้องออกมาทำการตรวจค้นที่ปราสาทของเธอ และจนได้พบศพของเด็กหญิงที่ตายอย่างโหดร้าย สุดจะบรรยาย เช่น ร่างพรุนด้วยเข็ม ศพไหม้หรือศพโดนตัดแขนหรือขา หรือส่วนสำคัญของร่างกายออก บางศพมีการบิดเนื้อบิดหน้าแขน และส่วนเกี่ยวกับร่างกายอื่นๆ ทำให้อดอาหารตาย เพื่อนำเลือดสดของหญิงสาวมาแช่อาบ แต่เนื่องจากสถานะเกี่ยวกับสังคมของเธอจึงไม่ถูกประหาร แต่ให้ขังตลอดชีวิตในห้องขังเดี่ยวๆ ใต้หอคอย จนกระทั่งขาดใจตายในที่สุด อลิซาเบธเสียชีวิตเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม คริสตศักราช 1614 อายุได้ 54 ปี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก่อนจากกันขอรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ